กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ พอเป็นเรื่องอ้วนๆนะเขียนมาถามกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
เยอะเลยครับใช่ครับ
คำถามข้อแรกค่ะคุณหมอคะ หนูอายุ 22ปีค่ะ
ครับ
แต่มีน้ำหนักตัวมากถึง 80 กิโลสาเหตุเพราะว่าหนูเคยรับประทานยาลดความอ้วนแล้วมันเกิดอาการโยโย่ขึ้นค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้หนูท้อมากเหมือนยิ่งกินแล้วยิ่งอ้วนหนูควรทำยังไงดีคะคุณหมอ
อืม ครับ อ่า
อด
ครับ
คุณหมอไม่เราจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่
ต้องอดครับ
อดทน
ครับ
แล้วก็กินของที่พลังงานต่ำไปแทนเช่นกิน ผักผลไม้ที่ไม่มีพลังงาน
เราจะหิวเนาะแต่เวลา
ไม่ เรากินแอปเปิล
เราหิวเราต้องกิน
เรากินแอปเปิล
อ๋อ
แอปเปิ้ล
ครับ
เราสามารถจะกินแอปเปิลสาลี่ปั่นกับน้ำแข็ง
ครับ
แล้วก็ปั่นวืดเข้ามูลิเนกเราไม่ต้องเคี้ยวให้เมื่อยปาก
อืมโอ้สบายเลย
เคี้ยวบ้างเออหนูว่า <laughs> จะได้ใช้
อะไรนะ
<laughs> แต่ที่แน่ๆก็คือว่า
แรงบ้าง
โอ้แอปเปิลลูกหนึ่งเคี้ยวกี่คำถึงจะหมด
มันจะไม่หิวครับ
เป็นร้อยแล้วถ้าคุณต้องกินแอปเปิลเช้ากลางวันเย็นคุณต้องเคี้ยววันละกี่คำมันเบื่อนะฮะแต่พอคุณปั่นน้ำแข็งวืดวืดเป็นแก้วนี่นะคุณกินซึบอึ๊บอิ่มอึ๊บอิ่มอึ๊บอิ่ม
เออ ครับ อืม ครับ โอเค ครับ
สามารถทำให้กินได้เป็นอาทิตย์
อื
อืม
น้องลองเล่นดูสักอาทิตย์สิฮะ
ม
ครับ
แอปเปิลทั้งวันเลย
ครับ
แล้วอาทิตย์หนึ่งแค่ 2-3 วันน้องก็จะลงไป2 กิโลแล้ว
คนพวกนี้จะไม่ขาดสารอาหารใช่ไหมคุณหมอ
ก็กินวิตามินรวม
อ
กินแคลเซียม
อืม คืรับ
ม
กินวิตามินรวมกินอาหารเสริมที่เป็นเม็ดๆทั้งหลายอย่างนี้ฮะ
อืม
แล้วก็เพื่อจะได้ไม่ขาดวิตามินไงกินแคลเซียมเพื่อจะได้ไม่ขาดแคลเซียม
ครับ
อืม
ใช่ไหมอาจจะกินโปรตีนนิดหน่อยก็กินไข่ต้มสักลูกหนึ่งต่อวันไข่ขาวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไข่ขาวอะไร
ครับ
ไข่ต้มยังได้เลยลูกนึงนะต่อวันนะแล้วก็ไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลที่เหลือแอปเปิ้ลหมดเลยคุณไม่ต้องลองมากแค่3
อืม
วัน
อืม ให้รู้ไปครับ
ลงแล้ว หายท้อเลย
ชัดเจนครับ
หายท้อเลย
แถมมีกำลังใจ
อืม
แต่ว่า
ขึ้นด้วยอีก 3วันเอง
อาจจะเบื่อแอปเปิลนิดหน่อยอดทนเอาอดทนเอาเบื่อแอปเปิลก็เปลี่ยนเป็นสาลี่เบื่อ
ครับ ครับ
ออกกำลังกายช่วยออกกำลังกายช่วยไหมคะคุณหมอ
สาลี่ก็เปลี่ยนแอปเปิล ช่วยน้อยมากเลย
หรอ
เพราะว่า 80 กิโลคุณออกไม่ได้มากหรอก
อืม
เออเนาะมันหนัก
มันเหนื่อย
ครับ
เลยเนาะ
มันหนักเกินไปที่จะออก
ครับ
เดินนะ
ดังนั้นเนี่ยพอลดลงไปสักพักหนึ่งลดลงไปสัก10 กิโลพอเริ่มลดลงเรื่อยๆค่อยๆออกขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆลดเรื่อยๆค่อยๆออกมาขึ้นเรื่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินสายพานค่อยๆเดิน
ครับ
อืม
แล้วออกเสร็จดันมากินเป๊ปซี่ล่ะจะต้องไม่จะออกมาเสร็จมากินน้ำหวานออกเสร็จก็ต้องกินน้ำเปล่า
นะครับใช่
กินน้ำเปล่ากินน้ำมะนาวที่ไม่ใส่น้ำตาลกินน้ำคลอโรฟิลบ้างอาจจะกินน้ำยาอุทัยอะไรอย่างเงี้ยตามเรื่อง
ครับ
ที่มันไม่อ้วนหรือโค้กซีโร่หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีพลังงานนะ
อย่าเผลอกลับไปกินโค้กครับ หลาย
นี่พูดไปหลายๆบริษัทเลยนะเนี่ยนะฮะ
<laughs> หลายๆคน
เพื่อจะได้เป็นกลางนะจะได้เป็นกลาง
วิ่งแทบตายเลย200กิโลแคลอรี่พอถึงเวลาปั๊บซัดโค้กซัดน้ำอัดลมเต็มที่จบ
ใช่โอ้ไม่ได้นะ ใช่ฮะบางทีเดินเหงื่อแตก20 นาทีเหงื่อแตกเต็มเลยกินเข้าไปดูพลังงานเอ้ยพลังงานนี่คือมันบอกเราหายไปแค่ร้อยเดียวเอง
ได้นี้มา
เอ้ยเรากินโอ้นี่มัน150ดังนั้น
เหนื่อยแทบขาดใจ
<laughs> ได้เพิ่มมาอีก
พอดูตายแล้วที่เรากินไปเสร็จเหนื่อยไม่คุ้มกัน
ครับ ครับได้ครับ
เออ
อดเนี่ยผอมเลยที่สุด
อืมโอเค
ลองดูนะคะ
ลองดูหายท้อรับรอง
ครับผม ครับ
ง่ายอดทนเอาด้วยนะ
ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอดิฉันเห็นหลายๆครอบครัวหากพ่อหรือแม่อ้วนแล้วลูกที่เกิดมาจะมีรูปร่างอ้วนตามไปด้วย
อืม
เช่นนี้แปลว่าโรคอ้วนถือเป็นกรรมพันธุ์หรือไม่ครับคุณหมอแล้วเช่นนี้ถ้าเกิดดิฉันอ้วนเนี่ยจะป้องกันยังไงไม่ให้ลูกเป็นโรคอ้วนได้บ้าง
ผมบอกแล้วเดี๋ยวนี้ทุกโรคเป็นกรรมพันธุ์
ครับ
ค่ะ
โรคอ้วนก็เป็นพันธุ์หนึ่ง
ครับ
สองอ้วนเนี่ยส่วนมากเกิดจากนิสัยในการกินของที่คุณเลือกกิน
ครับ
ค่ะ
นะจะเห็นว่าคนบางคนไม่ก็ไม่ชอบนี่ก็ไม่ชอบนี่ก็ไม่กินไอเนี่ยผอม
ครับ
คนบางคนไอ้นั่นก็ชอบนี่ก็ชอบนี่ก็ชอบไอเนี่ยอ้วน
ครับ
เพราะฉะนั้นนิสัยนี้ก็ถ่ายทอด
ครับ
เปิดตู้เย็นบ้านคุณก็รู้
ครับ
เปิดตู้เย็นในบ้านคุณคุณเจออะไรในตู้เย็น
อดไม่ได้จะกินน้ำอย่างเดียวปุ๊บเจอโอเคขนมคุกกี้
ตู้เย็นคุณมีน้ำหวานน้ำเชื่อมเฮลซ์บลูบอย
ครับ
มีน้ำอัดลมหวาน
หลายอย่าง
ทองหยิบฝอยทอง
หวานมีเนยมีอะไรมีเฟรนช์ฟรายมีเนี่ยฮะ
ครับ
เปิดตู้เย็นคุณก็รู้มันเลยอ้วนเพราะตู้เย็นนั่นแหละ
ครับ
คุณลองเป็นมัดตู้เย็นไว้สิ <laughs> ให้มีแต่น้ำเปล่าสักครู่หนึ่ง
เอาตู้เย็นให้อยู่ไกลๆห้องนอนก็ดีนะครับ
เออ
ใช่
ครับอืม
ค่ะหรือบางทีคุณพ่อคุณแม่เลือกอาหารไงแบบคุณพ่อคุณแม่ชอบแบบนี้
ใช่ ใช่
ลูกไปด้วยก็ต้องกินด้วยตามอยู่แล้วไง
ครับ
ใช่
พี่ตั้ม
ดังนั้นถ้าจะช่วยลูกต้องช่วยกันทั้งบ้าน
ก็อ้วนตามกันไปไง
ครับ
เออ
เปิดตู้เย็นลูกไม่เจออะไร
ครับ
เจอแต่น้ำเปล่านมจืด
ตำลึง
อืม
น้ำเปล่านมจืดแล้วก็มีผลไม้เช่น
ค่ะ
ครับ
มะละกอ
ครับผม
มีกล้วยมีแตงโม
มีแอปเปิล
มีแอปเปิ้ล
อะไรอย่างนี้
อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อืม
ผอมทั้งบ้านเลยตอนนี้ไม่อ้วน
ใช่ฮะ
ประมาณ
เครียด
ผอมทั้งบ้านเลยเครียดทั้งบ้านทีเดียว
อย่างนั้นครับ
คำถามข้อต่อมาค่ะในปัจจุบันค่ะคุณหมอคะจะเห็นได้จากอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับยาดักไขมันอ๋อหรือยาอื่นๆมากมายเหล่านี้เป็นอันตรายไหมคะคุณหมอเพราะดิฉันเห็นเขาขายกันมากขึ้นเราสามารถซื้อยาเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องปรึกษาแพทย์เหรอคะแล้วไอ้พวกยาพวกนี้กินนานไหมกว่าจะเห็นผล
อืม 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 ครับ
ยาพวกนี้ต่างก็มีงานวิจัยว่าได้ผลใน1เดือน2เดือนลงไป 2-3 กิโล3กิโล
ค่ะ
ส่วนมากก็จะกินกันแค่นี้ฮะในชีวิตจริงไม่เคยมีใครกินต่อเนื่องเกิน 2-3 เดือนหรอกเบื่อ
ครับทนไม่ได้หรอกครับ
แพ งเบื่อกินแล้วไม่ทันใจ
ครับ
แต่อย่างมันเหมือนกับมีการว่าพอกินแล้วอยากจะลองอย่างอื่นบ้างนี่คือนิสัยของคนเราดังนั้น
เออ เออ ค่ะ
ไม่มีใครกินนานจนอันตรายสักคนแหละ
ครับ
เดือน2เดือนก็เปลี่ยนไปตัวอื่นบ้างแล้วนี่คือนิสัยของคนที่อ้วนจะต้องลองของใหม่
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเลยกินได้เพราะว่าคุณจะกินได้ไม่นานหรอกคุณเบื่อ
อืม ค่ะแต่ว่ามันดักไขมันคือบางทีพอเห็นมันเขียนเลยนะคุณหมอว่าดักไขมันแบบถ่าย
ตามธรรมชาติ
มันจริง
ออกมาแบบ
มันช่วยใช่ไหมครับ
มันจริง
ครับ
แล้วก็บางตัวก็แรงมากจนคุณหมอสั่งแล้วก็เดินไขมันหยดตามพื้นเลยนะฮะ
ใช่ใช่เคยเห็นในอินเทอร์เน็ต
ออกมาทางก้นทางอะไร ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าไม่ดีฮะ
โอ้โหเหรอฮะ ครับ
เพราะว่าทำให้ชีวิตเราเสียหาย
เออ
โอ้ฟังดูแล้วอันตรายนะครับอย่างนั้น
บางทีนั่งอยู่พื้นก้นเป็นรอยไม่รู้เลยนะฮะค่อยๆไหลออกมาอย่างนี้ก็ไม่ดีแล้วก็ช่วยได้ไม่ได้มากหรอกฮะ
ฮะ
เห็นในอินเทอร์เน็ตคุณ
อือ
ฮะ
หมอแล้ว
หือ
อย่าไปทำอย่างนั้นเลย
คนแล้วผู้หญิงที่อยากผอมเนี่ยมันจะไปหายาที่เป็นอย่างเงี้ยมากิน
ต้องการแรงๆเพราะต้องการ
ใช่ฮะ
อ๋อ
เร็วๆอืม
ความจริงออกกำลังกายจะพบว่าทุกอย่างมีค่าที่สุดที่ออกกำลังกาย
ใช่
ครับ
คือมันยากตอนที่คุณยังไม่ได้ออกมันยังไม่ได้เริ่มที่จะออก
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้จะออกยังไงพอเราหาช่องทางในการออกได้เช่นวิ่งรอบหมู่บ้าน
ครับ
หรือว่าซื้อเครื่องยิมมาเปิดแอร์ดูทีวีละครแล้วก็ไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
หรือเมื่อไหร่เรามีคนชวนกันเดินไปออกกำลังกายเราจะพบว่ามันเป็นของที่ง่ายและดีที่สุดในโลกเลย
ครับ
อืม
หลายท่านออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะหยุดออกไม่ได้ด้วยซ้ำรู้สึกขาดอะไรไปสัก
ติด
มันดีที่สุดในโลกเลยทีเดียว
อย่างหนึ่ง
ติด
นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับผมเห็นคนต่างชาติส่วนใหญ่เมื่ออายุมากขึ้นตัวทั้งใหญ่น้ำหนักทั้งมากพุงโตกันทั้งนั้นเลยเป็นเพราะสาเหตุใดครับคุณหมอทำไมคนไทยเราเหมือนไม่ค่อยเหมือนคนต่างชาติอย่างนั้นครับ
เป็นเพราะว่าคนต่างชาตินั้นน่ะกินดีอยู่ดีเกินไป
อืม
มันเป็นชาติชาติไปเลยนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณไปดูฮ่องกงไม่มีใครอ้วนเลย
ครับ
อืม
คนแก่ฮ่องกงเนี่ยไม่อ้วนเลย
ครับ
คุณไปดูคนแก่ญี่ปุ่นไม่ค่อยอ้วนเหมือนกัน
ครับ
อืม
เขากินปลาดิบเขากินอะไร
เขาเดิน
อืม
คุณไปดูอเมริกาอ้วนทั้งประเทศเลย
เยอะด้วยนะ
ใช่
อืม
เพราะว่าเขากินแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งบอกแล้วว่ามันดีมากพิซซ่า
ค่ะ
ดีมากเกิน
ซึ่งมันดีมากเขาก็กินแค่นี้พอมันกินเกินพลังงานไปหรือคุณไปดู
ค่ะ
ครับ
อิตาลีสิฮะ
ครับ
อิตาลีก็อ้วนทั้งประเทศเลยคนแก่ของเขานะฮะ
ครับ ครับ
ผู้หญิงเนี่ยจะอ้วนก็ พอแต่งงานแล้วเสร็จหมดเลย อิตาลีก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นบ้านเมืองแบบอาหารอร่อยกว่ากันกินดีอยู่ดีกว่ากัน
ครับ
อาหารของเราเนี่ยฮะไม่ได้มากแต่พอดีมีพวกนี้เข้ามาอร่อยเลยอ้วนเดิมเนี่ยเรามีพวกน้ำพริกเนี่ยไม่อ้วนเท่าไหร่
ค่ะ น้ำพริกอืมค่ะ
น้ำพริกส้มตำ
มันเป็นเรื่องโครงสร้างด้วยไหมคะคุณหมอแบบโครงด้วยตัวใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ฮะ อ๋อไม่ฮะโครงเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวเลยโครงก็ทำให้ว่าสมส่วนของเขาแต่เขากินเกินเขาก็อ้วนของเขา
อืม ค่ะ อ๋อ
อากาศหนาวจะมีผลนะครับอยู่บ้าน
เหมือนอย่างฝรั่งบางประเทศเนี่ยอ้วนไม่เท่ากันนะฮะ
ครับ
อย่างฝรั่งรัสเซียเนี่ยไม่ค่อยอ้วน
ค่ะ อืม
ครับ
โครงก็สูงไม่อ้วน
อืม ครับ
ค่ะ
อิตาลีอ้วนมากอย่างนี้เป็นต้น
เออ
ครับ
ค่ะเออ
ดินแดนอาหารอร่อยใช่
เขามีพิซซ่าไง เขามีพิซซ่า
เขากิน
สปาเก
เขามีสปาเก
แบบ
ตตี้
ตตี้อิตาลีเขาอาหารเขาเล่นเนยเขาเล่นเนย
ครับ ลาซานญ่าโอ้โห เน้นเน้น
เน้นเนยที่สุดในโลกใช่ไหมฮะเนยเนี่ยคือยอดพลังงานเลยทีเดียว
เน้นเน้น ครับเอาหิวอีกแล้วครับ
อืม นะ
เหมือนน้ำมันเครื่องบินเลยทีเดียวพลังงานสูงฮะ
ครับ <laughs> ครับผม
ค่ะคำถามข้อต่อมานะคะดิฉันกำลังลดน้ำหนักค่ะเนื่องจากตอนนี้มีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมากประมาณ75กิโลค่ะช่วงนี้จึงงดพวกไขมันทั้งหมดไม่ได้ทานมาเกือบอาทิตย์แล้วค่ะแต่น้ำหนักกลับไม่ลดลงเลยสาเหตุเกิดจากอะไรคะหรือว่าดิฉันลดน้ำหนักผิดวิธีคะคุณหมอ
ง่ายมากเลยต้องจดว่าทั้งวันกินอะไรบ้างอย่างยุติธรรม
อืม
แล้วสิ่งที่คุณมาดู
ครับ
ว่าคุณกินอะไรวันนี้กินอะไรสองคุณจะพบว่าบางอันที่คุณกินพลังงานมันสูง
มันไม่ใช่ไขมันแต่พลังงานสูงมาก
มันเป็น ใช่น้ำหวาน ของหวานหวานหรือของมันๆที่เป็นไขมันเลยละฮะพลังงานสูงมาก
ลอดช่องน้ำกะทิ
อย่างนี้เป็นต้นฮะ
อือหือชัดเจนมาก
คุณก็ต้องมีผลไม้ที่ไม่อ้วนมะละกอใช้ได้มะละกอสุกใช้ได้
ครับ
นะฮะมะละกอกล้วยสุกก็ยังใช้ได้เลยฮะ
กล้วยสุกครับ
แอปเปิ้ล
ส้มก็ใช้ได้แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยแตงโมยังใช้ได้เลยฮะ
ชมพู่ สับปะรดได้ไหมคะ
อืม
สับปะรดก็ใช้ได้
ครับ
ใช้ได้ฮะ
อืม
จริงๆก็ได้หลายอย่างนะ
ช่วย
ใช่
ได้หลายอย่างมาก
ที่ไม่ได้ก็คือพวกหวานจัดๆนะฮะเช่น
ทุเรียน
ครับ
ทุเรียน
ลำไย
ลำไยลิ้นจี่ที่เล็กๆหวานๆมากๆฮะ
หวานมาก
อืม
ฮะ
ๆครับผมครับ
เออ
คำถามต่อมาครับต่อเนื่องกันเลยครับคุณหมอดิฉันเป็นคนทานอาหารอย่างระมัดระวังมาตลอดแต่ทำไมน้ำหนักตัวกลับมากขึ้นมากเลยนะครับกว่าคนที่เขาไม่ควบคุมนะครับเคยมีเพื่อนบอกว่าเพราะดิฉันเนี่ยชอบรับประทานผลไม้ก่อนนอน
ค่ะ อืม
ซึ่งผลไม้เนี่ยมีปริมาณน้ำตาลมากทำให้อ้วนจริงหรือเปล่าครับคุณหมอ
ขึ้นกับคุณทานอะไร
เออผลไม้
ผลไม้
ประเภท
อะไร
ของคุณ
ผลไม้ด้วยต้องไป
นะ
ดิฉันแค่ทานทุเรียนก่อนนอนก็เสร็จ
ดูด้วย ชัดเจน ตื่นมาก็ต่อด้วยทุเรียนอย่างนี้เสร็จแน่นอนครับ
ใช่ฮะถ้าเกิดดิฉันทานแอปเปิลชมพู่ไม่มีอะไร
ครับ
อืม
จิ้มน้ำตาลไหมจิ้มอีกเสร็จ
โอ้โห
เออเออใช่
ดิฉันกินแอปเปิลจิ้ม
ครับผม
ใช่
น้ำตาลพริกกับเกลือ
ครับ ครับ
ชื่อพริกกับเกลือความจริงน้ำตาลทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะเสร็จ
พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บางทีก็น้ำปลาหวาน
ครับโอ้โห
โอ้โหน้ำปลาหวาน
ไอเนี่ยคุณหมอ
ชัดเจน
ฮะ
ฮะ
น้ำตาลปี๊บอะที่เอามาทำเป็น
ทั้งนั้นเลย
น้ำปลาหวานไงน้ำปลาหวานนั่นแหละคือน้ำปลาหวาน
ข้นๆน่ะเอ อ
ดิฉันกินมะม่วงดิบไม่อ้วนแต่ว่าจิ้มน้ำปลาหวาน
ครับ
ตักน้ำปลาหวานเป็นช้อน
ใช่บางคนกินน้ำปลาหวานเยอะกว่าตัวมะม่วงอีกครับ
ก็เลยอ้วน ใช่ฮะ ดิฉันกินสลัดแต่น้ำสลัดเนี่ยอ้วนมาก
ครับ
ลองกินสลัดไม่ใส่น้ำสิไม่อ้วน
อืม
อืม
งั้นต้องดูประเภทที่ผลไม้นะครับว่าผลไม้ที่ท่านทานน่ะคืออะไร
ค่ะ ลองปรับและเปลี่ยนดูนะ
จดทั้งวันเลยจดทั้งวันแล้วทานผลไม้อะไรฮะ
ครับผม ครับ
ค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมอคะการออกกำลังกายจะช่วยให้ลดน้ำหนักได้จริงใช่ไหมคะแต่ทำไมผมยิ่งออกกำลังกายกลับยิ่งอยากทานอาหารมากขึ้นและทานเยอะขึ้นทำให้น้ำหนักเนี่ยไม่ลดสักทีเหนื่อยก็เหนื่อยกินเยอะอีก
ถ้าเราไปกินออกกำลังกายตอนเช้าและกลางวัน เราจะหิวจัดตอนเย็น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายตอนเย็น เราจะ
นอน
หิวตอนกลางคืนซึ่งเราหลับน้ำหนักจะลงเร็วกว่า
ครับ ครับ
ดังนั้นออกกำลังกายตอนไหน
อืม
เรื่องของหัวใจดีเท่ากัน
ค่ะ
ครับ
ความแข็งแรงดีเท่ากันแต่ออกกำลังกายบางเวลาลดน้ำหนักได้มากกว่า
อืม
อืม
เพราะว่าต้องออกตอนเย็นจะลดน้ำหนักได้มากกว่า
ค่ะ
ครับ
ออกตอนเช้าลดน้ำหนักไม่ได้มากแต่แข็งแรง นะฮะแต่ออกตอนเย็นทั้งแข็งแรงและลดเร็ว
ครับ
อืมให้เลือกได้ปรับได้
งั้นออกเช้าเย็นเลย
ค่ะ
ถ้าทำได้ครับผม
ยิ่งดี นะฮะ
ครับคุณหมอครับการฝังเข็มช่วยละลายไขมันจริงหรือเปล่าครับ
โอ้นี่ผมไม่ทราบเรื่องนี้เลย
อืม
เลยตอบไม่ได้
เห็นโฆษณาเห็นอะไรต่ออะไรก็อาจจะเป็นศาสตร์อันหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดฝังที่ปากแล้วมันเจ็บผมว่าผอมแน่นอนเลย
<laughs> เพราะว่าทานไม่ได้ <laughs> เย็บไปเลยอย่างเงี้ย
ผมเคยทำฟัน
<laughs> ครับ
ฉีดยาชาเจ็บปากมากโดนฝังเข็ม
ครับผม ครับ
โอ้โหผอมไปพักหนึ่ง
เออ
เออ
วิธีการลดความอ้วนนะคือให้ไปถอนฟันคุดกระดัดฟัน
อืม
โอ้มันระบม
ใช่
เออดัดฟันนี่ได้ผลยาวเลยเพราะ
<laughs> มัน
จริง
โอ้โหมันกินไม่
หลายปีเป็นปีเป็นปี
หมด
ลง
เป็น
อารมณ์
อ่ะมันเซ็งพี่ตั้มมันแบบอ๋อย
ปี
อกหักก็เหมือนกัน
ได้หุ่นสวยด้วยโอ้
อกหักเนี่ยผอมเร็วมากแฟนมีชู้สามีเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันจะผอมเร็วมากเพราะมันเศร้า
ครับ ครับ <laughs> ครับ
หมดอารมณ์กินเมื่อไหร่หยุดการกินเมื่อนั้นอ่ะจะผอมเร็ว
ครับ โผล่มาอีกทีหนึ่งโอ้โหหุ่นสวยเลยนะตอนนี้ครับผมช่วยได้เออ
เออถามไปทำอะไรมาผัวเป็นตูด
ตุ๊ดแค่นี้เศร้า
<laughs> ชัดเจน
ค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะ
ครับ ครับ
ลูกของดิฉันอายุเพียง5ขวบเองค่ะคุณหมอคะแต่กลับมีน้ำหนักมากถึง30โล
โอ้โห
ดิฉันจะทำยังไงดีคะเครียด
ต้องช่วยเครียดต้องช่วยลูกเลยด้วยการทั้งบ้านช่วยเด็กคนนี้ด้วยการแก้ไขตู้เย็น
ครับ
ขนมในบ้าน
โอ้มันจริงนะ
ล็อกไว้เลย
บางคนเนี่ยร้านขายของชำ
ย้ายตู้เย็น
ใช
ลูก่เจ้าของร้านเป็นเซเว่น ลูกก็นั่งกินทุกอย่างใน
หยิบ
หยิบตลอด
เซเว่น
ตลอด
เสร็จเด็กคนนี้ไม่มีอนาคตแล้วต้องให้ไปอยู่กับบ้านญาติไปอยู่วัดนู่น
ครับ ครับ
ให้มันลำบาก
โอ้
ครับ
คือต้องแก้ที่การกินของลูกเนี่ยจะช่วยลูกได้นะ
ครับอืม
จริงๆนะคือบ้านเพื่อนมดเนี่ยมีลูกไงทิ้งเวลาทิ้งลูกไว้ทิ้งลูกกับขนมกับทีวีเสร็จ
แล้วก็ให้ตังค์เด็กไปโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
มันก็ไปซื้อน้ำหวานที่โรงเรียน
เต็มที่เลย
โอ้
เช่นแบบให้วันละ50 บาท30 บาทวัน100 บาทมันไปซื้อลูกชิ้นปิ้งซื้อน้ำหวานซื้ออะไรต่ออะไรก็อย่างเงี้ยฮะ
อีพวกขนมถุงนะ
ครับ
ต้อง
ตัวร้ายเลยนะ
ใช
ใช่ฮะ
มันเพลิน
่ อืม
มันเพลิน
ขนมทอดน้ำมันนะ
ครับ
เออ
พวกก๊อบแก๊บกุ้งกิ้งทั้งหลายเนี่ยมันจะมีเค็มๆนะแล้วมีเนย
ครับ
อ่า
และมี
เยอะด้วย
ทอดน้ำมันพวกมีทอดน้ำมันน้ำมันอ้วน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฮะ
ทางบ้านต้องช่วยกันดูแลน้อง
ต้องช่วยดูแลน้องฮะ
นะคะแล้วก็อาจจะ
ครับ
อดทนทั้งบ้าน
ปรับเมนูทางบ้านทานไปด้วยกัน
ฮะ ไม่ใช่
อืม
เนอะน่าจะ work
ว่าพ่อจะกิน แต่ลูกจะไม่ให้กินอย่างนี้ก็
ครับ
เออไม่ได้นะ
ไม่ได้ ต้องอดทนช่วยลูกนะฮะ
แล้วพ่อชอบหลอกนะอันนี้เด็กกินไม่ดีเด็กมันรู้นะ
ครับ <laughs> งั้นเด็กอาจจะอยากยิ่งอยากกิน
เข้าใจไหมมันรู้นะเออนะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน
อืม ครับ
ที่บ้านเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ทางบ้าน เป็นแบบนี้คุณหมออันนี้อย่าไปกินเลยเด็กกินไม่ดีฉันรู้นะว่ามันอร่อยเลยไม่ให้ฉันกินอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นี่เอา
เข้าใจปะ
อืม
เรื่องทางบ้านมาขาย
ครับ คำถามอีกข้อหนึ่งครับคุณหมอครับคุณแม่ของผมอ้วนมากครับน้ำหนัก 100กิโลอายุ 52ปีตอนนี้ส่งผลต่อสุขภาพหลายอย่างมากทั้งเบา
เออ โอ้
อายุเท่าไหร่นะ
หวาน 52ครับน้ำหนัก
52
อ๋ออ๋ออ๋อ
100 เป็นทั้งเบาหวานความดันข้อเข่าเสื่อมคุณแม่ต้องการจะผ่าตัดครับเป็นการผ่าตัดลำไส้และกระเพาะ จะเกิดผลข้างเคียงต่อร่างกายยังไงไหมครับคุณหมอขอคำแนะนำครับ
ได้เลยได้เลยก็คือไปหาคุณหมอผ่าตัดเลย
อืม ครับ
ต้องไปค้นอินเทอร์เน็ตดูคุณหมอในผ่าตัดเก่งทางด้านนี้
ไป เขาหมายถึงว่าตัดให้เล็กลงเหรอคะคุณหมอ
โอ้เขามีผ่าตัดหลายวิธี
ครับ
สามารถทำเอาอยู่ได้
ฮะ
ถ้าระดับ100 กิโลเนี่ยคุณหมอเริ่มพิจารณาเรื่องการผ่าตัดเหมือนกัน
อ๋
ชีวิตเกิน 100แล้วนี่
อ๋อ
อ
ฮะ
กลไกคืออะไรครับไปผ่าตัดเพื่ออะไรครับหมอ
เช่นว่าผ่าตัดทำให้อาหารเนี่ยไม่ย่อย จากกระเพาะแทนที่จะลงสู่ลำไส้เล็กลัดไปสู่ลำไส้กลาง ลำไส้เล็กมันดูดซึมเยอะ
ครับ
อื
ตัดให้กระเพาะหายไปหน่อยครึ่งหนึ่ง
ม
ครับ
แล้วลัดสู่ลำไส้กลางลัดสู่ลำไส้ ที่มันย่อยที่ไม่ต้องย่อยมาก
ทานน้อยลงแล้วส่งต่อส่งออกเลย
อย่างนั้นเป็นต้น
อื
เขามีผ่าตัด
อืม
ม
หลายวิธีมากเลย
ครับผม
ดังนั้นคุณก็ไปเข้า Google Search ว่าผ่าตัดลดน้ำหนัก
ครับ
ที่ไหนมีโรงพยาบาลไหนชำนาญต้องเอาโรงพยาบาลที่เขาทำชำนาญนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปถามเขาเขาผ่ามากี่คนคุยหมอให้ละเอียด
ครับ
ค่ะ
วิธีนี้ดีไหมความข้อเสียยังไง แล้วเราก็เลือกเอา
แต่ต้องอยู่ในการดูแลของคุณ
ครับ
อย่างยิ่งเลย
หมอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าวัยรุ่นอยากผอมเดิน
อืม
ใช่
ไปจะผ่ากระเพาะอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ใครก็ได้นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ก็นี่
นะ
ครับ
ก็เขาป่วยแล้วเขา100 กิโลแล้ว
ครับอืม
เออนะคะ
แล้วก็มีหลายโรคบางทีคุณหมอก็อาจจะพิจารณาว่า
รุมเร้า
ผ่าตัดอาจจะดีกว่าหรือบางทีว่าหมออาจจะดูแล้วผ่าไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะบางทีเขาอายุ50แล้วเป็นเบาหวานแล้ว100 กิโล
เป็นหวานด้วย
จะเสี่ยง
เขาอาจจะ ไปดูหัวใจอาจจะเส้นเลือดตีบไปแล้วก็ไม่ได้
ความดันด้วย ครับ
ค่ะอาจจะเสี่ยงค่ะ
ครับ
ครับอืม
เอาละค่ะสามารถปรึกษาคุณหมอได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอตั้มค่ะนายแพทย์จักรพงศ์ไพบูลย์ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอคะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สักครู่เดียวครับ